จะเป็นยังไงเมื่อเธอถูกเชิญไปงานปาร์ตี้ยังเกาะส่วนตัวของเศรษฐีหนุ่ม โดยไม่รู้เลยว่าจะมีเรื่องสยดสยองเกิดขึ้นกับตัวเอง สวัสดีครับ พบกับ Champ Studio วันนี้จะมาสปอยหนังระทึกขวัญลึกลับ เรื่อง Blink Twice หนังปี สองพันยี่สิบสี่ นำแสดงโดย Channing Tatum Naomi Ackie เจส ฮาร์ลีย์ โจเอล ออสแมน และไซมอน เร็ก หนังเริ่มต้นที่ฟรีดาโพสต์ภาพเล็บที่ตัวเอง paint ลงสื่อโซเชียลขณะเข้าห้องน้ำ สักพักก็ไปสะดุดตากับคลิปของคิง ซี อี โอ มูลนิธิ King Tech นักปาร์ตี้ตัวยงที่จู่ๆหายตัวไปเกือบปี ได้โผล่มาให้สัมภาษณ์ยังรายการหนึ่งว่าหลังตนสำนึกผิด และไปเข้ารับการบำบัดเรื่องใช้อำนาจโดยมิชอบ ก็ให้ ซี เอฟ โอ ขึ้นมาเป็น ซี อี โอ ของ King Tech แทนจากนั้นก็ไปซื้อเกาะแห่งหนึ่งไว้ โดยใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีการทำงาน และปลูกอาหารกินเอง ส่วนเรื่องที่หลายคนยังไม่เชื่อมั่นในตัวเขา ว่ากลับตัวกลับใจแน่แล้วหรือเปล่า เขาก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะเขากำลังปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นจริงๆ ก่อนจะกล่าวขอโทษซ้ำๆในความผิดที่เคยก่อ แม้จะรู้คำขอโทษพวกนี้มันไม่สามารถลบภาพจำของเขาที่เคยทำตัวแย่ๆไว้ได้เลยก็ตามสักพักเพื่อนสาวของฟรีด้าชื่อเจสก็มาเคาะประตูเรียกเธอไปทำงาน เมื่อหัวหน้าเห็นฟรีด้ามาสายก็บ่นเนื่องจากนี่เป็นงาน King Tech Gala ซึ่งถือเป็นงานสำคัญที่สุดของปี พร้อมย้ำให้เธออย่าลืมยิ้มด้วย ด้านฟรีด้ากับเจสทั้งคู่เป็นพนักงานเสิร์ฟในงาน King Tech Gala ซึ่งฟรีด้าที่ปลื้มคิงมากและมักแอบมองเขาตลอดเวลาเธอว่างได้วางแผนนำเสื้อผ้ามาเปลี่ยนเพื่อลอบเข้าไปในงานโดยปะปนกับแขกซึ่งก็ไม่มีใครสงสัยพวกเธอเลย ขณะทั้งคู่อยู่ในงานเมื่อฟรีด้าเห็นคิงก็เผลอเดินเข้าไปหาแต่กลับพลาดท่าลื่นล้ม คิงที่เห็นเลยเข้ามาพยุงเธอทำให้เธอปลาบปลื้มเขาเข้าไปใหญ่ ด้านคิงที่สนใจฟรีด้าก็แนะนำเธอให้รู้จักกับนักบำบัด เธอเลยแซวให้กระพริบตาสองครั้งถ้าเธอตกอยู่ในอันตราย ซึ่งนักบำบัดก็กระพริบตาเล่นไปกับเธอก่อนคิงจะพาฟรีด้าและเจสไปรู้จักกับเพื่อนๆประกอบไปด้วยเพื่อนสมัยเด็กหรือมือขวาพ่อครัวสาวผมฟูกับสาวผมทองพนักงานหนุ่มเพื่อนสนิทและซาร่าสาวสวยที่ดูเหมือนจะไม่ชอบขี้หน้าเธอส่วนมือขวาก็แซวฟรีด้าว่าจำชื่อทุกคนได้หมดหรือเปล่าเธอเลยตอบว่าจำได้เพราะความจำของเธอดีมากหลังทุกคนทำความรู้จักกันก็มาปาร์ตี้กินดื่มรวมถึงพูดคุยกันอย่างสนุกสนานซึ่งคิงก็ดูเหมือนจะชื่นชอบฟรีด้ามากทว่าสักพักผู้ช่วยสาวของคิงก็มาขัดจังหวะเพราะถึงเวลาจะต้องเดินทางไปที่เกาะส่วนตัวแล้วนั่นจึงทำให้ฟรีด้ารู้สึกเสียดายทว่าอีกไม่กี่อึดใจคิงก็วิ่งกลับมาแล้วชวนทั้งคู่ไปที่เกาะส่วนตัวด้วยกันเมื่อฟรีด้าและทุกคนเดินทางมาถึงเกาะทุกคนก็ต่างตกตะลึงกับที่พักอันสวยสดงดงามแต่สักพักผู้ช่วยสาวก็ขอขัดจังหวะโดยขอเก็บมือถือของทุกคนตามกฎที่คิงตั้งไว้ แม้เจสจะไม่พอใจแต่ก็ยอมทำตาม ส่วนมือขวาก็ไม่ลืมถ่ายรูปของทุกคนเก็บไว้เป็นที่ระลึก ด้านฟรีด้าหลังอาบน้ำเสร็จยังห้องพักส่วนตัว ก็ฉีดน้ำหอมกลิ่นดอกไม้เดซิดีเรียที่ถูกเตรียมไว้ทว่าขณะจะใส่เสื้อผ้าก็พบแม่บ้านเปิดประตูเข้ามาทำให้เธอตกใจ ส่วนแม่บ้านเมื่อได้เห็นเธอก็ยิ้มและเรียกกระต่ายแดง แต่พอเห็นเธอทำหน้าตาเหวอเวอก็หุบยิ้มแล้วเดินออกไป หลังสาวๆแต่งตัวเสร็จก็ไปอาบแดดเล่นที่ริมสระสักพักเจสที่เห็นซาร่าปีนต้นไม้ไปเก็บมะพร้าวก็จำได้ว่าซาร่าเคยออกทีวีรายการ Survival สาวสวยทำให้ฟรีด้ารู้สึกอิจฉาที่ซาร่าเด่นกว่าใคร แถมหล่อนยังเหมือนจะชอบคิงเช่นเดียวกับเธออีกขณะซาร่านำน้ำมะพร้าวไปให้คิง ฟรีดาที่เผลอทานเบอร์รี่เข้าไปก็เกิดติดคอ คิงเลยรีบเข้าไปดู แล้วพอเห็นเธอไม่เป็นอะไรก็อาสาพาเธอไปเดินเล่น เมื่อคิงพาฟรีดาเดินชมรอบๆที่พัก เธอก็ได้รู้ ที่นี่เต็มไปด้วยดอกไม้เดซิดีเรียที่ใช้ทำเป็นน้ำหอมกับงู Russell's viper คิงเลยสั่งให้คนงานคอยจัดการงูทิ้งซะเพื่อความปลอดภัยก่อนตอบคำถามของคิงที่เธอไม่เคยเข้ารับการบำบัดและมองการบำบัดเป็นสิ่งไร้สาระรวมถึงไม่เข้าใจทำไมจะต้องจ่ายเงินให้ใครเพื่อเล่าเหตุการณ์ร้ายๆที่เจอในอดีตด้วยซึ่งเขาก็เห็นต่างเนื่องจากที่บำบัดเพราะจำเหตุการณ์ตอนเด็กๆไม่ได้เธอจึงแย้งอีกครั้งเพราะฟังแล้วไม่เข้าท่าเนื่องจากจะเป็นเธอเธอยอมจ่ายเสียด้วยซ้ำเพื่อทำให้ลืมทันใดนั้นผู้ช่วยสาวที่เดินผ่านก็เผลอทำถุงกระดาษสีแดงที่ถืออยู่ตกฟรีด้าเลยจะเข้าไปช่วยแต่ผู้ช่วยสาวก็รีบตะโกนห้ามทำให้เธอประหลาดใจเล็กน้อยส่วนผู้ช่วยก็ไม่ลืมรายงานคิงว่าเครื่องปั่นไฟตัวใหม่ใช้การไม่ได้ตกดึกขณะทุกคนทานมื้อค่ำคิงก็ทักฟรีด้าว่าเสื้อเปื้อนแต่พอเห็นทุกคนหัวเราะเยาะก็ปลอบว่าไม่เป็นไรพร้อมยิ้มให้ฟรีด้าเลยกลับมาอารมณ์ดีสักพักพอได้ยินซาร่าเล่าว่าอุตส่าห์ฟิตซ้อมร่างกายมาสองปีแต่รายการซีซั่นถัดไปดันถูกถอดออกซะงั้นฟรีด้าเลยปลอบที่ฟิตซ้อมมาวันหนึ่งคงมีประโยชน์ด้านมือขวาเขาถามฟรีด้าว่าช่วงนี้ทำอะไรอยู่เธอที่เป็นแค่สาวเสิร์ฟจึงอึกอักก่อนตอบกำลังคิดๆอยู่คิงที่เห็นฟรีด้าเสียหน้าเลยแซวมือขวาว่าเป็นคนไม่ได้เรื่องเช่นกันเพราะจำไม่ได้เสียด้วยซ้ำว่าเสียนิ้วก้อยไปยังไงนั่นจึงทำให้ทุกคนขำแล้วบรรยากาศก็กลับมาดีอีกครั้งส่วนฟรีด้าก่อนจะเข้านอนก็รู้สึกแปลกๆที่เห็นเสื้อของเธอไม่เปื้อนแล้วแต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรครับในเวลานี้ทุกคนมีความสุขมากเช่นเดียวกับฟรีด้าที่เริ่มเข้ากันได้กับคิงและเขาก็ยังชื่นชอบเล็บของเธอทว่าคืนหนึ่งขณะกำลังสวีทกันอยู่จู่ๆเขาขอตัวไปนอนทำให้เธอรู้สึกแปลกๆแถมเขายังลืมของสำคัญเอาไว้ด้วยส่วนเธอก่อนจะเข้านอนก็เพิ่งสังเกตว่าซอกเล็บของตัวเองมีเศษดินติดอยู่รุ่งเช้าฟรีดาก็นำของไปคืนคิงจึงได้เจอกับนักบำบัดอีกครั้งเธอเลยแซวเหมือนเดิมที่จะกระพริบตาสองครั้งถ้าเธอตกอยู่ในอันตรายแต่นักบำบัดกลับนิ่งทำให้เธอแปลกใจ ส่วนเจสก็เริ่มรู้สึกแปลกๆเพราะไฟแช็กของหล่อนมักหายไปแล้วไปโผล่อยู่ที่คนอื่นบ่อยๆส่วนพ่อครัวก็พบว่ามีดทำครัวหายไปเช่นกัน ตกดึกขณะทุกคนกำลังปาร์ตี้เจสก็ถูกงูฉกจึงอยากไปโรงพยาบาลคิงที่มาจัดการงูให้เลยบอกไม่เป็นไรหรอกเพราะพิษงูอันตรายไม่ถึงชีวิตฟรีดาที่เห็นเจสยังคงกังวลจึงมาปลอบเจสเลยได้โอกาสบอกว่าที่นี่มีอะไรแปลกๆทว่าเธอก็ไม่ได้คิดแบบนั้นเจสเลยไม่พูดอะไรอีกส่วนมือขวาก็ยังคงเก็บภาพเป็นที่ระลึกจนไม่ทันได้สังเกตว่าเจสมีเลือดกำเดาไหลออกมารุ่งเช้าเมื่อฟรีดาฉีดน้ำหอมที่ถูกเตรียมไว้เหมือนอย่างเช่นทุกๆวันขณะเดินออกไปด้านนอกก็เจอถุงกระดาษสีแดงตกอยู่กับห้องพักแปลกๆตรงหน้าเธอเลยเดินเข้าไปสำรวจซึ่งก็พบถุงกระดาษสีแดงวางอยู่เป็นจำนวนมากทว่าขณะจะเดินเข้าไปดูก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเข้าเสียก่อนเมื่อฟรีดาเดินไปตามเสียงก็เจอแม่บ้านซึ่งแม่บ้านก็ยังทักเธอว่ากระต่ายแดงเหมือนเคยกับถืออะไรบางอย่างอยู่แม่บ้านที่เห็นเธอสงสัยจึงยื่นให้เธอเธอที่คิดว่าเป็นเหล้าเลยดื่มโดยไม่ลังเลทันใดนั้นก็สำลักออกมาพร้อมทั้งได้รู้สิ่งที่ดื่มไปนั้นคือพิษของงูแลสไวเปอร์รุ่งเช้าคิงก็ชวนทุกคนออกเรือไปตกปลาแต่ฟรีด้าที่รู้สึกไม่ค่อยดีเนื่องจากเมื่อคืนเลือดกำเดาไหลเลยขอนอนพักอยู่ที่นี่รวมกับพวกสาวๆขณะฟรีด้ากำลังนอนพักเมื่อเห็นสาวผมทองหยิบไฟแช็กขึ้นมาก็นึกขึ้นได้ว่าเจสหายไปเลยถามหาเจสกับพวกสาวๆแต่พอทุกคนตอบไม่รู้ว่าเจสคือใครเธอก็ตกใจมากดังนั้นเลยไปหาเจสที่ห้องพักแต่ห้องพักของเจสก็กลายเป็นห้องเก็บของไปแล้วเมื่อฟรีดากลับมาล้างหน้าล้างตาที่ห้องเพื่อเรียกสติก็พบมีดของพ่อครัวตกลงมาจากหลังกระจกทำให้เธอตกใจและงุนงงยิ่งกว่าเดิมสักพักซาร่าก็มาหาเธอพร้อมไฟแช็กที่มีชื่อของเจสเขียนไว้ด้านฟรีดาเธอเล่าถึงความผิดปกติให้ซาร่าฟังซึ่งซาร่าก็ดูจะอึ้งๆและทำหน้าตาเหมือนตอนเจสเล่าเรื่องผิดปกติให้ฟรีดาฟังไม่ผิดเพี้ยนแต่พอฟรีดาพูดถึงซอกเล็บที่มีดินติดอยู่ซาร่าก็นึกขึ้นได้ที่พวกนั้นบอกรอยช้ำที่แขนของหล่อนเกิดจากหล่อนปีนต้นไม้ตอนเมาและตกลงมาซึ่งเป็นไปไม่ได้แน่เพราะถ้าปีนตกจากต้นไม้หล่อนคงอยู่ในรายการ Survival สาวสวยไม่ได้ถึงแปดฤดูกาลหลังฟรีดาและซาร่าพูดคุยกันฟรีดาก็ได้รู้ผู้หญิงทุกคนที่ถูกเชิญมาที่เกาะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนทำให้ฟรีดาประหลาดใจส่วนซาร่าก็วิเคราะห์ว่าพวกนั้นคงทำอะไรบางอย่างที่ทำให้พวกเราลืมเหตุการณ์ในอดีตไปชั่วขณะฟรีดาเลยนึกขึ้นได้ที่คิงบอกว่าการลืมเป็นของขวัญ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ฟรีดาและซาร่าแอบไปยังห้องที่เต็มไปด้วยถุงกระดาษสีแดงอีกครั้งจึงได้รู้ด้านในถุงคือน้ำหอมสักพักซาร่าก็เสนอให้เรียกตำรวจแต่ฟรีดาก็มองคงไม่มีประโยชน์เนื่องจากทุกคนเต็มใจมาซึ่งซาร่าก็สงสัยทำไมฟรีดาถึงจำทุกอย่างได้ฟรีดาจึงบอกเพราะดื่มพิษงูที่ได้มาจากแม่บ้านซาร่าเลยดื่มมันโดยไม่ลังเล และโดยที่อยากให้สาวผมฟูกับสาวผมทองกลับมาจำได้ด้วยจึงนำพิษงูไปผสมกับเครื่องดื่มแล้วนำไปเสิร์ฟให้กับสาวผมฟูกับสาวผมทองซึ่งทั้งคู่ก็ไม่ได้สงสัยอะไรจากนั้นก็ดื่มกันอย่างเมามันโดยมีผู้ช่วยสาวมาร่วมวงดื่มด้วยขณะทุกคนกำลังดื่มกันอยู่ผู้ช่วยสาวก็ขอตัวไปทำงานพร้อมบอกพวกคิงกำลังกลับมาจากตกปลาฟรีด้าเลยจะไปเอามือถือที่บ้านพักของคิงพร้อมย้ำกับซาร่าถ้าพวกผู้ชายมาให้ตะโกนเป็นสัญญาณบอกเธอด้วยเมื่อฟรีด้ามาถึงห้องของคิงก็เลือดกำเดาไหลนิดหน่อยก่อนจะพบว่าตู้เก็บมือถือล็อกด้วยกุญแจอยู่ส่วนซาร่าที่เลือดกำเดาไหลเช่นกันก็พบว่าผู้ผู้ชายกลับมาพอดีเธอเลยพยายามรั้งผู้ผู้ชายเพื่อที่ฟรีด้าจะได้มีเวลาหาโทรศัพท์และโทรหาตำรวจแต่คิงก็จะกลับห้องให้ได้ดังนั้นเธอเลยตะโกนเป็นสัญญาณสุดเสียงเพื่อให้ฟรีด้ารู้ตัวด้านฟรีด้าเมื่อทำลายกุญแจได้ก็เจอมือถือเพียงแต่ไม่มีสัญญาณทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงซาร่าตะโกนเธอจึงรีบเก็บของทว่าก็พลาดทำรูปตกเธอที่ไม่รู้จะทำยังไงเลยรีบเก็บรูปภาพบางส่วนไว้แล้วก็ไปหลบอยู่ใต้โต๊ะทำงานของคิงเมื่อคิงเข้ามาในห้องก็ไม่พบอะไรผิดปกติทว่าสักพักก็หันมาทางที่ฟรีด้าหลบอยู่พร้อมบอกเราจะทำยังไงกับเธอดีนั่นจึงทำให้ฟรีด้าตกใจมากแต่พอรู้คิงพูดถึงเก้าอี้สีแดงที่ควรไปวางตรงอื่นเธอก็โล่งใจก่อนที่สักพักจะสลึมสลือจนจำได้ว่าในทุกๆคืนพวกผู้หญิงจะถูกพวกผู้ชายไล่ล่าเพื่อทำไม่ดีมิร้ายนั่นจะเป็นสาเหตุที่พวกเธอสงสัยทำไมถึงต้องวิ่งหนีกันทุกคืนและเล็บของเธอติดดินส่วนที่เจสหายไปก็เป็นเพราะโดนงูฉกพิษของงูจึงทำให้จำทุกอย่างได้คิงเลยจัดการเจสทิ้งฟรีด้าที่จำเรื่องราวทั้งหมดได้เลยรู้สึกเสียใจมากครับด้านฟรีด้าเมื่อสบโอกาสก็หนีออกมาจากห้องและมารวมตัวกับทุกคนซาร่าเลยรีบมาหาเธอและบอกให้เธอทำตัวให้กลมกลืนคนอื่นๆจะได้ไม่สงสัยฟรีด้าเลยได้รู้ว่าสติของซาร่าก็เริ่มกลับคืนมาเช่นกันตกดึกขณะทุกคนจะทานข้าวฟรีด้าก็นึกถึงเหตุการณ์ในคืนคืนหนึ่งที่นักบำบัดมายังเกาะนี้ด้วยและจากการที่คิงคุยกับนักบำบัดเธอเลยได้รู้กลิ่นน้ำหอมของดอกไม้เดซิเดีเรียมีฤทธิ์ทำให้ลืมหรือทำให้ความทรงจำหายไปส่วนสาวผมฟูขณะพิษยังไม่ออกฤทธิ์หล่อนก็บอกว่ารู้สึกดีที่ได้รู้จักกับทุกคนดังนั้นถ้ามีใครมาหยำหล่อนจะเป็นคนจัดการให้เองซาร่าเลยเสริมถ้าหล่อนได้กลับไปหล่อนจะสอนทักษะเอาตัวรอดให้กับพวกผู้หญิงซึ่งที่ซาร่าพูดก็เพื่อเหน็บแนมสถานการณ์ในตอนนี้ก่อนยิ้มออกมาเพื่อให้พวกผู้ชายไม่สงสัยส่วนฟรีด้าก็ชวนซาร่าลุกขึ้นมาเต้นโดยมีจุดประสงค์คือนำอาวุธไปซ่อนไว้ตามที่ต่างๆเมื่อสาวผมฟูกับสาวผมทองแยกย้ายไปเต้นคู่กับพวกผู้ชายมือขวาที่เห็นว่าน้ำแข็งหมดก็วานบริการของคิงไปหยิบน้ำแข็งมาให้ด้านคิงเขาชวนฟรีด้ามาเต้นด้วยกันแต่สักพักก็เริ่มสังเกตว่าเธอดูแปลกๆไป ส่วนทางด้านสาวผมฟูที่พิษออกฤทธิ์ตอนแรกก็ตกใจกลัวทว่าสักพักก็เปลี่ยนเป็นโกรธแค้นเมื่อสาวผมฟูจำเหตุการณ์ทั้งหมดได้ก็ใช้ที่เจาะน้ำแข็งเล่นงานเพื่อนสนิทของคิงจนเสียชีวิตส่วนสาวผมทองที่ได้สติเช่นกันก็วิ่งไปจัดการมือขวาซึ่งพอวิ่งตามทันหล่อนก็คว้ากระเบื้องมากระหน่ำฟาดใส่เช่นเดียวกับซาร่าที่คว้าอาวุธหรือที่เปิดไว้ที่ซ่อนไว้มาเล่นงานพ่อครัวขณะมือขวาโดนสาวผมทองเล่นงานจนอยู่ในสภาพร่อแร่บอดี้การ์ดที่กลับมาพอดีก็ยิงสาวผมทองเสียชีวิตแล้วก็จะไปเล่นงานฟรีด้าแต่ซาร่าก็กำจัดมันและมาช่วยเธอเอาไว้ได้ทันรวมถึงยึดอาวุธของมันมาได้ครับเมื่อคิงควบคุมสถานการณ์ไว้ได้และเล่นงานสาวผมฟูจนถึงแก่ชีวิตก็เป็นเวลาเดียวกับที่ฟรีด้าวิ่งกลับไปเอามีดที่ห้องทว่าก็รีบจนสะดุดล้มจึงได้เห็นรูปใบหนึ่งพร้อมอุทานออกมาว่ากระต่ายแดงขณะฟรีด้ากำลังตะลึงผู้ช่วยสาวที่ได้สติก็โผล่มาเธอเลยชวนหล่อนไปแก้แค้นผู้ผู้ชายก่อนจะรู้หล่อนเข้าข้างพวกนั้นเพราะต้องการลืมอยู่แล้ว เมื่อฟรีด้าโดนผู้ช่วยสาวเล่นงานเธอก็ใช้มีดโต้ตอบจนหล่อนเสียชีวิตลงส่วนพ่อครัวที่ยังรอดแล้วเดินออกมาข้างนอกเพื่อตามหาซาร่าตามคำสั่งของคิงก็ไปเจอกับซาร่าเข้าดังนั้นเลยถูกซาร่ายิงจนเสียชีวิตหลังซาร่าตามมาสมทบกับฟรีด้าก็ได้รู้ฟรีด้าเคยมาที่นี่เมื่อปีก่อนโดยได้เพ้นเล็บเป็นรูปกระต่ายสีแดงดังนั้นแม่บ้านที่เห็นเธอเลยทักเธอว่ากระต่ายแดงนั่นเองด้านฟรีด้าเธอไปเคาะประตูที่ห้องของคิงเพื่อหวังให้คิงมาเปิดและโดนซาร่าที่ดักอยู่ซุ่มยิงแต่ดันผิดแผนเพราะคนมาเปิดดันเป็นพนักงานหนุ่มฟรีด้ารู้อย่างนั้นเลยพุ่งเข้าไปเล่นงานคิงแทนแต่ก็สู้มันไม่ได้เลยและสุดท้ายก็ถูกมันจับหัวกระแทกกับพื้นจนสลบไปก่อนภาพจะเฉลยถึงที่มาของแผลเป็นตรงหางคิ้วเธอว่าในปีที่แล้วขณะคิงไล่ล่าฟรีด้าเธอก็พลาดท่าล้มจนหัวไปกระแทกกับก้อนหินเธอจึงจำเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ไม่ได้เลยนั่นเองเมื่อฟรีด้าได้สติก็พบตัวเองถูกจับมัดไว้ส่วนคิงก็หัวเราะอย่างสะใจออกมาเพราะเธอทำให้ปีนี้สนุกกว่าเคยทั้งที่ปีก่อนเขายังแอบสะใจเรื่องที่เธอกัดนิ้วก้อยของมือขวาขาดไม่หายจากนั้นก็พูดขอโทษซ้ำๆโดยสีหน้าจริงจังให้เธอฟังพร้อมย้ำว่าการขอโทษไม่ได้ช่วยอะไรเพราะการให้อภัยมันไม่มีอยู่จริงเช่นเดียวกับการบำบัดทว่าวันหนึ่งเขาก็ได้รู้ว่าการลืมต่างหากคือสิ่งที่ดีที่สุดเหมือนอย่างเช่นเธอที่ลืมเหตุการณ์เมื่อหนึ่งปีก่อนไปจนหมดสิ้นส่วนซาร่าหล่อนยิงประตูเพื่อหวังไปช่วยฟรีด้าทว่ายิงจนหมดแม็กก็ยังไม่สามารถเปิดประตูได้คิงที่รู้หล่อนกระสุนหมดก็ออกไปไล่ล่าหล่อนครับจากนั้นภาพก็ตัดมาที่คิงจับตัวซาร่ากลับมาที่ห้องจึงได้เห็นฟรีด้าใช้กระจกตัดผ้าจนขาดพร้อมรวบรวมแรงหยิบมีดขึ้นมาเพื่อหวังจะสู้กับเขาแต่เขากลับไม่กลัวแล้วก็หยิบมีดจากเธอไป ขณะคิงนำมีดจะมาเล่นงานซาร่าโดยที่มีฟรีดากรีดร้องขอให้เขาอย่าทำ จู่ๆคิงก็มีท่าทีแปลกๆเหมือนจำเหตุการณ์อะไรไม่ได้ฟรีดาจึงเฉลยว่าสิ่งที่คิงสูดเข้าไปก่อนจะเล่นงานซาร่ามีส่วนผสมของดอกไม้เดซิดีเรียที่ฟรีดาแอบนำไปผสมไว้ ส่วนคิงเมื่อรู้ว่าพาทายกับฟรีดาแถมยังโดนแกวะว่าการอภัยไม่มีจริงมันที่โมโหก็จะพุ่งไปเล่นงานเธอทว่าก็ลื่นล้มจนหัวไปฟาดโต๊ะจนหมดสติไป หลังเทียนล้มจนไฟลามไปใส่รูปภาพและไหม้ห้องพักฟรีดากับซาร่าก็ค่อยๆลากสังขารหนีออกมาด้านนอกซึ่งขณะทั้งคู่ดีใจที่รอดมาได้ซาร่าก็หันมาถามคิดดีแล้วใช่ไหมที่ช่วยคิงออกมาทว่าเธอก็ไม่ได้ตอบอะไรก่อนจบภาพได้ตัดมาที่งาน King Tech Gala ปีต่อมาเมื่อนักบำบัดมาทักคิงเรื่องอยากไปเที่ยวเกาะอาทิตย์หน้าคิงก็มีท่าทีแปลกๆเหมือนไม่เคยรู้จักนักบำบัดมาก่อนฟรีดาที่นั่งอยู่ข้างๆจึงตอบแทนว่าอาทิตย์หน้าไม่ว่างพร้อมหันมาทักนักบำบัดว่าเรารู้จักกันก่อนจะกระพริบตาให้ทันใดนั้นก็มีเจ้าหน้าที่มารวบตัวนักบำบัดออกไปเล่นงานให้สะสมกับสิ่งที่มันกระทำกับเธอส่วนฟรีดาเมื่อเห็นคิงมีท่าทีงงๆเงินๆก็สั่งให้นั่งลงกินอาหารต่อเนื่องจากในตอนนี้นั้นเธอได้ใช้ดอกเดซิเรียในการควบคุมคิงเป็นการแก้แค้นพร้อมๆกับพิธีกรเรียกเธอในฐานะภรรยาของคิงสรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของฟรีดาและเหล่าสาวๆที่หลอกให้ไปใช้ชีวิตยังเกาะส่วนตัวของเศรษฐีหนุ่มชื่อว่าคิงจนเธอมารู้ภายหลังว่าคิงกับพรรคพวกทำไม่ดีมิร้ายกับพวกเธอแล้วใช้ดอกไม้ชนิดหนึ่งเพื่อทำให้พวกเธอลืมเหตุการณ์อันเลวร้ายทั้งหมดแต่พอเธอจำเหตุการณ์ทั้งหมดได้พอได้รับการช่วยเหลือจากแม่บ้านโดยให้กินพิษงูเธอก็ไปช่วยสาวๆทุกคนพร้อมทั้งแก้แค้นคิงและพรรคพวกทว่าการหมายเอาชีวิตของคิงดูเหมือนจะไม่ใช่ทางออกที่ดีท้ายที่สุดเธอเลยใช้ดอกไม้ในการควบคุมคิงและครอบครองทรัพย์สมบัติของเขาเอาไว้เสวยสุขซะเองก็จบแล้วนะครับกับหนัง Blink Twice หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี หกจุดเจ็ด คะแนนเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ